ฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือฟังสรุปการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่โครงการฝายห้วยน้ำพร้าพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์มีทั้งสิ้น 37 โครงการก่อสร้างแล้วเสร็จ 35 โครงการได้รับประโยชน์กว่า 17,800 ไร่รวม 5,229 ครัวเรือน จากนั้นติดตามโครงการฝายห้วยน้ำพระเกิดขึ้นจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2534 ในการช่วยเหลือราษฎรโดยเฉพาะเรื่องคมนาคมสาธารณสุขการประกอบอาชีพและการชลประทานตามความเหมาะสม ต่อจากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการฝายห้วยพญาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนางพญาสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 จากการปลูกข้าวนาปีพันกข10ในเขตชลประทาน 430 ไร่ปลูกทุเรียนหมอนทอง 1,629 ไร่รวมทั้งมีรายได้จากกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าและจะตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำในการจัดสรรน้ำให้แก่สมาชิกอย่างทั่วถึงมีน้ำเพียงพอทุกฤดู องคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรพระราชทานและพัดรองแด่พระสงฆ์ในโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยวันที่ 2พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรพระราชทานและพัดรองแด่พระสงฆ์โครงการต่างๆซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคมนี้ณหอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม วันนี้มีกิจกรรมแสดงพระธรรมเทศนา4ภาค4ภาษาและการแสดงพระธรรมเทศนาปุจฉาวิสัชนา2ธรรมาสน์ในการนี้องคมนตรีถวายพัดรองและประเคนปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาภาษากลางและภาษาใต้ ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายพัดรองและประเคนปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาภาษาอีสานและภาษาเหนือ
แด่องค์แสดงพระธรรมเทศนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกลับนั่งยัง
จากนั้นถวายพัดรองและประเคนปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาปุจฉาวิสัชนา2ธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานเพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานด้านการศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อเป็นแบบอย่างในการถ่ายทอดหลักธรรมแก่พุทธศาสนิกชนสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้อง
มีหน้าอันเหรอฮะ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นวันที่ 2 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นวันที่ 2 องคมนตรีได้หารือกับคณะผู้บริหารเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานกิจการนักศึกษาการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและโมเดลการผลิตครูฐานสมรรถนะ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษาภายใต้กรอบยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานรวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันให้กับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนกว่า 300 คนเพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัยต่อไป องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนที่จังหวัดอุบลราชธานี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษาอยู่ประจำนักเรียน 696 คนส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้พัฒนาด้านอาชีพตามความสนใจอาทิการนวดแผนไทยโดยใช้พืชสมุนไพรในพื้นที่กีฬารักบี้และงานด้านศิลปวัฒนธรรมดนตรีภาคอีสาน ในการนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นไปที่โรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมน 2 ช่องเม็กอำเภอสิรินธรเป็นโรงเรียนในการสนับสนุนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษานักเรียน 582 คนเป็นโรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมและศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งเป็นตัวกลางสานความสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนด้วย ช่วงบ่ายไปที่โรงเรียนสาวนิตบ้านวังแซอำเภอโพไซก่อตั้งปี 2505 เดิมชื่อโรงเรียนบ้านวังแซต่อมาปี 2518 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชทานชื่อใหม่ว่าสาวนิตตามชื่อผู้บริจาคเงินสร้างอาคารเรียนเป็นโรงเรียนในการดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงป.6 นักเรียน 75 คน โอกาสนี้มีพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนจัดแสดงนิทรรศการจินตคณิตหนึ่งในหลักสูตรฝึกทักษะการคิดเลขโดยใช้จินตภาพที่ช่วยสร้างสมาธิในการเรียนให้แก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี องคมนตรีติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำในรัชกาลที่ 10 จังหวัดขอนแก่น พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งมี 83 โครงการประกอบด้วยด้านแหล่งน้ำ 68 โครงการด้านการเกษตร 5 โครงการด้านสิ่งแวดล้อม 1 โครงการด้านการส่งเสริมอาชีพ 8 โครงการและด้านบูรณาการและอื่นๆ 1 โครงการรวมทั้งการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 23 โครงการสถานการณ์น้ำโครงการต่อยอดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ช่วงบ่ายติดตามโครงการฝายห้วยโศกรังพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2560 เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรในหน้าแล้ง สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทานก่อสร้างแล้วเสร็จปี 2562 สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรตำบลแวงน้อย 252 ครัวเรือนและการเกษตรได้ 200 ไร่ ต่อมาปี 2564 ได้ปรับปรุงเพิ่มเติมในการเติมน้ำหนองเชียงคูนเพื่อสนับสนุนโครงการฝายห้วยโศกปรังและเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์ไปยังบ้านอีโลหมู่ที่ 5 และบ้านหนองแขมหมู่ที่ 3 ตำบลแวงน้อยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2568 โอกาสนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
กู้ภัยอินโดนีเซียเร่งค้นหาผู้โดยสารที่ยังสูญหายอีกหลายสิบคนนะคะจากเหตุการณ์เรือเฟอร์รี่ล่มเมื่อคืนนี้ค่ะซึ่งล่าสุดพบแล้วผู้เสียชีวิตทั้งหมด5คนค่ะ ความคืบหน้าของเหตุการณ์เรือโดยสารข้ามฟากล่มนอกชายฝั่งจังหวัดชวาตะวันออก